สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Victory Mom นะคะ กับคัทลียาแมคกินทอชค่ะ รายการนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมจะได้รับรู้ถึงการเตรียมความพร้อมลำดับขั้นตอน แล้วก็ความสำคัญของการตั้งครรภ์อย่างมีคุณภาพ ตั้งครรภ์ยังไงให้บุตรของเราเนี่ยสมบูรณ์แบบที่สุด แล้วก็ไม่มีภาวะแทรกซ้อนค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะ ก็ต้องอาศัยความช่วยเหลือของทั้งคุณพ่อและคุณแม่ก่อนตั้งครรภ์แล้วก็ดูแลตัวเองอย่างดีระหว่างตั้งครรภ์ค่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะคะ แต่ก่อนที่จะมาพบกับผู้เชี่ยวชาญ เราไปชมละครสั้นกันก่อนเลยค่ะ
โควิดแบบนี้ตั้งครรภ์อันตรายไหม ลองไปดูวิธีป้องกันของคู่นี้เลยครับ
ลูกแม่สี่เดือนแล้ว เดี๋ยวเราก็ได้เจอกันแล้วนะลูก
นี่โหมาแล้วจ้ะที่รักพร้อมแล้ว
ฮะ ลูกเพิ่งสี่เดือนจะทำคลอดแล้วเหรอ
นี่แกจะทำคลอดลูกเองหรือไงเนี่ยฮะเพิ่งท้องสี่เดือนเองนะ
ใช่ดิ ไม่ใช่ เห็นบ่นว่าเมื่อยก็เลยจะมานวดให้ที่รักไง
แล้ว
แต่ว่า
ทำไมต้องใส่ถุงมือด้วยอะ
นั่นน่ะสิใส่ถุงมือทำไมแค่นวด
ช่วงโควิดแบบนี้นะมันต้องสะอาดหน่อยงั้นเดี๋ยวโควิดไปติดลูกในท้องมาทำไงเรา
จริงด้วยที่รักรอบคอบมากเป็นห่วงลูก
อ๋อเขาเป็นห่วงลูกป้องกันไว้ก่อนรอบคอบมาก
เดี๋ยวนวดให้นะจ๊ะ เดี๋ยวเอาอีกคนหนึ่งนะ
<laughs> จ้า
ส้มกอคิดถึงจังเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนมาเพื่อนมา
ถอยไป
เฮ้ย
ชิว
เฮ้ย
ชิว ชิวเออหยุด
อะไรอ่ะ
เฮ้ยไล่เขาทำไม
นี่หมานะไม่ใช่คน เฮ้ย
ใช่
คนไม่ใช่หมาเออใช่
เฮ้ย
เอาเอาเอาไป
โอ้มันไล่อีกแล้ว
โอ้โห นี่ ต้องต้องใช้พระแล้วโอ้โห
เออสวดคาถาไล่สวดคาถาไล่ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
จะบ้าเหรอ นี่คนนะไม่ใช่ผี แล้วเป็นอะไรเนี่ยไล่อยู่ได้เนี่ยฮะ เป็นอะไรกลัวอะไร
ก็ก๊อปอะกลัวคนเอาโควิด
เขาห่วงลูกกับเมียเขานะเซ
ใช่
โควิดเหรอ โอ้ยไม่ต้องกลัวหรอก
ตรวจแล้วด้วย
ตรวจมาแล้วไม่เจอ
ไม่เจอโควิด
เออ
ไม่เจอหมอ
โอ้
นี่ไง ฉันซื้อข้าวมาฝาก
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุด ถอยไป โอ้โหเดี๋ยวเข้ามาใกล้ติด
เออระวัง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 
ขึ้นมานะจ๊ะ
ยังไงยังไงยังไงฮะทำยังไง
ใช้วิธี คิดออกแล้ว ป๊าบนี่
โอ้โหมันสอยเป็นมะม่วงเลยดูสิ
เอา
เอาแขวนมา
เอา
เอ้าก็เอาที่สอยมะม่วงมาทำแบบนี้มันก็ไม่ถนัดนะสิ
เรื่องง่ายๆนี่
เออสาธิตที่เขาดู เออจับอย่างนี้แขวนอย่างนี้แต่เฮ้ยเดี๋ยว
แขวน ร้อยโอเค อืม
เฮ้ยเฮ้ยแกแกใกล้เขามากไปเนี่ยแกจับเขาแล้วนะเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
ทำแบบนี้นะ
โดนไปสักขนาดนั้น
เออ
เป็นไงเรียบร้อยแค่นี้เราก็เว้นระยะห่างแล้วก็ลูกเราก็ไม่ติดโควิดแล้วจ้ะ
เราเข้ามาที่รัก
มันไม่ได้เว้นแล้ว
แต่เมื่อกี้พี่เดินมาหาฉันนะ
จริงด้วยฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์
เออเอาเอาฉีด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 
เอาเลย
เอาไม่ออกอีกไม่ออกไม่ออก
ไม่ออกเหรอ
เนี่ยเดี๋ยวฉันดูให้
ฆ่าเชื้อเผื่อทันเผื่อทัน
อุ้ย
อือหือดูให้เขาหน่อยดูให้เขาหน่อยช่วยกันช่วยกัน
อะไรจะเป็นอะไร ไม่จะเป็นอะไรเลยนี่หัวมันตันเนี่ย
เออแค่นี้ อืม
ไม่เป็นไร
แล้วมา
ดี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 
โอ้ยโทษตัวเลย
อ่าดีใจด้วย
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย ออกไปเฮ้ยเฮ้ยไปไปไป
ไม่ทันแล้วสัมผัสไปเต็มเต็มแล้ว
โอ๊ย อะไรเนี่ยทำยังไงพวกแกสองคน
เออทำไงอะทำไงอะ คิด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 สิ
แป๊บขอคิดก่อน
ทำยังไง
เออ
ทำไงฮะ
มีวิธีแล้ว
ทำไมต้องให้ฉันมาอยู่ในมุ้งด้วยเนี่ย
โอ้โห
ก็เนี่ยมันเป็นอุปกรณ์กักโรคนี่ถ้าเผื่อพวกแกเป็นโควิดเนี่ยนะติดโควิดเนี่ยเชื้อ
โอ้ให้อยู่ในมุ้งเพื่อกักโรค
ฉันก็ออกไม่ได้เออเปิด
เอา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 
เอออยู่นิ่งอยู่นิ่งอยู่นิ่ง เป็นไง
โอ้ย
แล้วเข้ามาค่ะที่รัก
จ้ะ
ดาว อยู่นี่นานๆจะหิวข้าวเปลือกแล้ว
โอ้เนาะ
นี่แกสองคนถ้าอยู่นานกว่านี้นี่แกออกไข่ได้แน่เลยเนี่ย
หลังจากดูละครแล้วคิดว่ามีการเข้าใจผิดกันหลายจุดเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นอยากจะมาขอคำปรึกษาและก็คำแนะนำดีกว่าจากอาจารย์แพทย์หญิงวิรดาดุลยพัฒน์ค่ะสาขาวิชาเวชศาสตร์มารดาและทารกปริกำเนิดภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดูละครแล้วเป็นไงคะอาจารย์มีมีข้อบกพร่องตรงไหนที่เราจับได้บ้างใส่ถุงมือนะคะใส่ถุงมือมาหาภรรยาแต่ว่าไม่ได้ใส่มาส
แต่ไม่ใส่แมส
นี่ไงเห็นไหมไม่ได้เลยคราวนี้เนี่ยช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยนะคะเราก็ต้องทราบกันดีอยู่แล้วว่ามันก็จะเป็นช่วงที่โควิดระบาดแล้วก็ยังไม่
ค่ะ
เหมือนจะดีขึ้นแต่ก็ยังไม่ดีขึ้นซะทีเดียว ปัญหาก็คือคุณแม่ที่ ตั้งครรภ์แล้วเกิดติดเชื้อเนี่ยทำยังไงคะคุณหมอ
ตั้งครรภ์และติดเชื้อใช่ไหมคะจริงๆแล้วก็ก็ต้องบอกว่าความเสี่ยงเนี่ยในการติดเชื้อคนท้องกับคนไม่ท้องเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันหมายถึงว่าคนท้องหรือว่าไม่ท้องก็มีโอกาสติดเชื้อได้เหมือนกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะแต่ทีนี้เนี่ยในคนท้องถ้าเกิดว่ามีอาการที่รุนแรงขึ้นเนี่ยเขามีโอกาสที่จะกลายมีมีอาการที่รุนแรงมากกว่ามากกว่าคนทั่วไปได้ค่ะแม้ว่าจริงๆส่วนใหญ่ประมาณสองในสามก็คืออาจจะอาการน้อยหรือไม่มีอาการก็ได้
อืม แล้วสมมุติว่าอย่างคุณแม่ที่ตั้งครรภ์เนี่ยค่ะเป็นโควิดมันจะมีผลกระทบทำให้ลูกที่อยู่ในครรภ์เนี่ยมีผลทางพัฒนาการหรือพิการหรืออะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ
ต้องบอกว่าข้อมูลในปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้คุณแม่ที่ติดโควิดนะคะลูกไม่ได้เพิ่มความเสี่ยงของความพิการทางทางโครงสร้างค่ะอืมยังยังไม่เกี่ยวกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ไม่เกี่ยวกันนะคะ
ไม่เกี่ยวกัน
แล้วถามว่าคุณแม่เนี่ย ฉีดวัคซีนป้องกันโควิดได้ไหมคะ
ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด
ค่ะ
ได้ค่ะ
ได้เลยใช่ไหมคะ
ฉีดได้ฉีดได้เลยค่ะ ไม่แตกต่างกับคนทั่วไปค่ะ
ไม่มี ไม่มีผลอะไรทั้งสิ้น ต้องฉีดแบบเหมือนฉีดก่อน สาม เดือน หรือว่าหลังจาก สิบสอง สัปดาห์เป็นไปแล้ว หรืออะไรอย่างงี้ มันมี timing ให้สำหรับแม่ที่ตั้งครรภ์ฉีดวัคซีนไหมคะ
ถ้าเป็นตามของประเทศไทยอะค่ะ ตามราชวิทยาลัยสูก็คือบอกว่าก็ควรจะฉีดหลัง
ค่ะ
สิบสอง สัปดาห์เป็นต้นไปค่ะ ก็จะเลยในช่วงไตรมาสแรก
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าตามแบบข้อมูลโดยทั่วไปจริงๆแล้ววัคซีนไม่ได้มีผลทำให้ลูกผิดปกติเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นจริงๆก็ถ้าตั้งครรภ์แล้วสมมุติว่าเราไม่ทราบว่าอายุครรภ์เราตอนนั้นก่อน สิบสอง สัปดาห์หรือเปล่า การฉีดก็ไม่ได้มีผลค่ะก็คือไม่เป็นไรสามารถฉีดได้
ไม่เป็นไร แต่ฉีดได้เพื่อป้องกันไว้ก่อน
ใช่ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติเกิดคุณแม่มีอาการเหนื่อย หอบ หายใจแบบ หายใจ หายใจไม่ ไม่ ไม่ปกติอย่างเงี้ย ควรจะต้องรีบมาพบแพทย์เลยไหมคะ
คือต้องแยกให้ได้ก่อนนะคะว่า เอ๊ะ เช่นว่าเรามีความเสี่ยงที่จะติดโควิดไหม อย่างเช่นว่าคนใกล้ชิด
ค่ะ
หรือว่าคนที่อยู่ในครอบครัวค่ะ หรือว่าที่ทำงานเขามีประวัติเป็นคนที่เป็นโควิด positive หรือเปล่า หรือเรามีประวัติไป close contact เขาไหมค่ะเสร็จแล้วก็ต้องแยกว่า
ค่ะ
เอ๊ะ อาการเนี่ยมันเป็นอาการที่เจอได้ในคนท้องทั่วไปค่ะ หรือว่าเป็นอาการที่เกิดจากการที่แบบเป็นโควิดหรือเปล่า
อืม ซึ่งเอาจริงๆนะคะคุณหมอหลายๆคนก็อาจจะมีคำถามนี้ในใจเหมือนกันว่า แล้วโควิดอันตรายมากน้อยแค่ไหนสำหรับคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์
โควิดอันตรายมากน้อยแค่ไหนใช่ไหมคะ สำหรับของแม่เองเนี่ยอย่างที่บอกไปก็คือ อ่า แม้ว่าส่วนใหญ่เขาอาจจะอาการน้อยหรือไม่มีอาการ แต่ว่าเขาก็มีคนท้องเนี่ยก็สามารถที่จะมีอาการรุนแรงได้ คำว่าอาการรุนแรงเนี่ยก็คือเช่นมีเรื่องของระบบหายใจล้มเหลวค่ะ ต้องใช้ออกซิเจน
ค่ะ
ต้องใส่ท่อช่วยหายใจค่ะ หรือบางทีมีค่าตับค่าไตที่ ที่ อ่า ที่วายไปหรือว่าฟังก์ชันไม่ดีได้ค่ะ
มันก็เกิดขึ้นได้
เกิดขึ้นได้ค่ะ
โอ้โห อันนี้ก็น่ากลัวมากนะคะ แล้วแน่นอนคำถามต่อมาเลยก็คือว่าแล้วแม่ที่ติดเชื้อโควิด สามารถส่งต่อไปถึงลูกได้ไหมที่อยู่ในท้อง
เชื้อโควิด คือข้อมูลในปัจจุบันเนี่ย ถามว่ามีไหมที่คนที่แม่ตั้งครรภ์แล้วก็ลูกสุดท้ายตรวจมาแล้วเจอเป็นโควิดเนี่ยมีค่ะ แต่ว่าการติดเนี่ยอาจจะยังข้อมูลไม่ได้ชัดเจน เพราะว่าการติดเนี่ยมี มีได้ตั้งแต่ติดตั้งแต่ในครรภ์ติดในช่วงระหว่างคลอด หรือว่าติดในช่วงหลังคลอด ซึ่งตอนนี้อาจจะยังบอกได้ค่อนข้างยาก
ค่ะ
ค่ะ ทีนี้ถามว่าเอ๊ะถ้าติดในครรภ์เนี่ยเราจะรู้ได้ยังไง ก็คืออย่างเช่นเขาอาจจะมีตรวจจากน้ำคร่ำหรือว่าตรวจจากรกค่ะ
อืม
ก็ถามว่ามีข้อมูลมีการตรวจเจอเชื้อบ้างไหม มีบ้างแต่ว่าประปรายอาจจะไม่ได้เยอะ เพราะฉะนั้นยังไม่ได้เป็นการบอกว่าแม่ทุกคนที่ติดเชื้อโควิดลูกจะต้องติดเสมอค่ะ
ไม่ใช่แม่ส่งต่อถึงลูกไม่เกี่ยว
ไม่ ไม่ได้เป็นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ยังไม่มีขนาดนั้น
ไม่ได้ขนาดนั้นค่ะ
ค่ะ
มีข้อมูลบ้างว่ามีเชื้ออยู่ใน รกหรือว่าในน้ำคร่ำค่ะ แต่ว่าข้อมูลก็คือน้อยค่ะ ข้อมูลที่ตรวจกันมา
ค่ะ แล้วคุณแม่ที่ตั้งครรภ์ก็ตอนนี้ก็ต้องเป็นมาตรการไหมคะว่าพอ พอ เอ่อ มีเรื่องโควิดเข้ามาเนี่ยจะต้องตรวจเช็ค ทุกๆเดือนหรือทุกๆกี่สัปดาห์อะไรอย่างนี้ไหมคะ
อ๋อไม่ได้จำเป็นค่ะก็คือการตรวจเช็คเนี่ยก็คือเอาตามข้อบ่งชี้เลยค่ะอย่างเช่นเรามีอาการไข้หอบเหนื่อยหายใจแล้วรู้สึกเจ็บแน่นหน้าอกค่ะหรือว่าแบบรู้สึกหายใจไม่อิ่มผิดปกติค่ะมีไข้ตัวร้อนค่ะมีประวัติสัมผัสหรือว่าเจอกับคนที่เป็นโควิดมาก่อน
ค่ะ
ค่ะก็ถึงค่อยตรวจทีนี้การที่เราไปตรวจทุกเดือนหรืออะไรต่างๆเนี่ยบางทีเราต้องออกนอกบ้านต้องแบบไปเจอพบปะผู้คนบางทีอาจจะเพิ่มความเสี่ยงในการ
อืม ค่ะ เพิ่มความเสี่ยงไปอีกเออ
เจออีกใช่ค่ะตรวจเมื่อมีข้อบ่งชี้ดีกว่าค่ะ
ตรวจเมื่อมีอาการหรือข้อบ่งชี้อย่างที่อาจารย์ว่าเนาะและอาจารย์เคยเห็นไหมคะว่าแบบมีมีคนไข้ที่เป็นเนี่ยกำลังตั้งครรภ์อยู่แล้วก็ติดโควิดแล้วอาการรุนแรง
มีค่ะคือ ก็มีมีมีเคสประปรายนะคะมีเรื่อยๆค่ะทีนี้ถามว่ามีอาการรุนแรงก็มีอย่างที่เจอมาล่าสุดเนี่ยก็คืออ่าหอบเหนื่อยต้องใช้ออกซิเจนเป็นไฮโฟลว์ค่ะแต่ยังไม่ถึงกับต้องใช้ใส่ท่อออกซิเจน
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
แต่อย่างนี้เนี่ยไม่ได้หมายมันไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องเขาจะต้อง เอาเด็ก ออกมาด้วยไม่ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
คือการที่จะเอาเด็กออกมาหมายถึงให้คลอดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับตามข้อบ่งชี้แล้วก็ความรุนแรงของโรคค่ะอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าอาการรุนแรงมากแม่ต้องใส่ท่อช่วยหายใจหรือว่ามีภาวะหายใจล้มเหลวเลย
ใช่ อืม
มีภาวะที่ผิดปกติเนี่ยก็อาจจะต้องคลอดก่อนกำหนดออกมาก่อนค่ะแต่ถ้าสมมุติว่าคุณแม่อาการไม่รุนแรงมากยังประคองอยู่ได้ค่ะแล้วก็ลูกสุขภาพในครรภ์ก็คือดีเราก็จะให้ลูกเนี่ยอยู่ในท้องไปก่อนแต่ต้องมอนิเตอร์ก็คือตรวจติดตามอย่างใกล้ชิดเลยทั้งแม่ทั้งลูก
โอ้โห เพราะว่าปัญหาของโควิดก็คือแม่อาจจะ หลักๆเลยที่อาจารย์เคยเจอก็คือ เรื่องหายใจถูกไหมคะ
หายใจใช่ค่ะ
แล้วมีเคสอย่างนี้ไหมคะคุณหมอที่คุณแม่เนี่ยติดโควิดแล้วอาการค่อนข้างรุนแรงไปถึงถึงระดับที่แบบ น่าจะไม่รอดแล้วเราจะทำยังไงกับเด็กในครรภ์ถ้าสมมุติอายุคือ ใกล้ครบกำหนด
อืม
ค่ะ
ถ้าอายุ ใกล้ที่จะครบกำหนดนะคะอย่างเช่นบางทีเกิน สามสิบสองถึงสามสิบสี่ สัปดาห์เนี่ยเราก็จะแนะนำว่าให้อ่าให้ลูกคลอดออกมาดีกว่า ค่ะ
แต่ต้องเป็นการผ่าไหมคะ
ก็ขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นเนี่ยเจ็บท้องคลอดหรือเปล่าปากมดลูกเปิดไหมค่ะแต่ว่าโดยส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ได้มีภาวะเจ็บครรภ์เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีโอกาสในการผ่าตัดคลอดบุตรสูงกว่า
ค่ะ เพราะว่าแม่เองก็อาจจะยังแบบหายใจก็จะไม่ไหวอยู่แล้วอะคุณหมอใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้แล้วแล้วมีไหมที่แบบสุดท้ายแล้วพอออกมาปุ๊บเราสามารถ ช่วยได้ทั้งแม่และลูก
ก็มีเคสอยู่นะคะ
มีใช่ไหมคะ
มีมีเคสที่ก็คืออย่างโรงพยาบาลก็มีหลากหลายค่ะก็มีหลายที่ที่คุณแม่ติดโควิดมีอาการรุนแรงก็รักษาจนดีหรือบางทีก็ต้องให้คลอดออกมาก่อนก็มีเหมือนกันค่ะ
ค่ะ เนาะ แต่ยังไงก็สุดชีวิตอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดรายไหนที่ไม่ไหวจริงๆอ่ะมันก็สุดวิสัยนะคะ
ใช่ค่ะ
เรามีวิธีป้องกันไหมคะคุณหมอว่าจะทำยังไงให้แบบ อ่ะดูแลคุณแม่ให้ปลอดจากโควิด
อื ม คนท้องเนี่ยจริงๆการดูแลก็ไม่ได้ต่างกับคนที่ไม่ท้องหมายถึงอย่างเช่นว่าเราก็ดูแลเช่นล้างมือบ่อยๆใส่แมสให้ถูกวิธีใช่ไหมคะแล้วก็พยายามล้างมือใช้แอลกอฮอล์ใช่ไหมคะล้างสบู่ค่ะแล้วก็พยายาม
ค่ะ ค่ะ
social distance หลีกเลี่ยงเจอกับพบปะผู้คนหรือว่าไปในที่ที่มีความเสี่ยงสูงค่ะแล้วก็อาจจะเพิ่มเติมมาเช่นพักผ่อนให้เพียงพอดูแลสุขภาพค่ะแล้วก็
ค่ะ อืม ให้ร่างกายแข็งแรง
แข็งใช่ให้ร่างกายแข็งแรงเนาะแล้ว
จะได้มีภูมิต้านทาน ภูมิคุ้มกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ด้วยค่ะ อาจจะต้องแบบเสพข่าวที่ไม่ไม่เครียดจนเกินไป
เออ อันนี้ก็มีผล
ค่ะ
เนาะ เอาล่ะค่ะ คุณผู้ชมครับ พักกันสักครู่ เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพูดคุยกันต่อสักครู่เดียวค่ะ กลับเข้าสู่รายการ The Victory Mom นะคะ วันนี้เรากำลังพูดคุยกันถึงการตั้งครรภ์สำหรับคุณแม่ที่อาจจะติดโควิด หรือในช่วงที่โควิดกำลังระบาดนะคะ อีกหนึ่งคำถามที่อยากจะถามว่าแล้วการฝากครรภ์ในสถานการณ์ตอนนี้ที่โควิดกำลังระบาดเนี่ยต่างจากเวลาช่วงปกติยังไงไหมคะ
คือการฝากครรภ์เนี่ยตอนนี้เราก็จะต้องมีมาตรการป้องกันโควิดในการติดต่อกันเพิ่มขึ้นค่ะอ่าอย่างเช่นปกติเรามาเราก็
อืม
มาบางทีแบบญาติมากันหลายคนใช่ไหมคะหรือบางทีเราก็มาแบบไม่ได้ใส่แมสไม่ได้ใส่อ่าไม่ไม่ไม่ได้มีเป็นแบบแอลกอฮอล์ค่ะเดี๋ยวนี้เราก็จะอย่างเช่นก็แนะนำว่าอาจจะแบบญาติมาหนึ่งคนค่ะหรือว่าญาติไม่ต้องแบบมาเยอะค่ะ
ค่ะ อืม จำกัดหน่อยจำนวนอืม
จำกัดนิดนึงค่ะหรือว่าตอนที่ในระหว่างที่รอเข้าห้องตรวจเนี่ยเราก็จะให้เป็นอ่าคนคุณแม่มาแค่มา มารอแค่คนเดียว
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เราก็จะมีมาตรการก่อนที่จะตรวจเนี่ยค่ะเราก็ ก่อนที่จะฝากครรภ์ขอโทษค่ะก็
ค่ะ
เราก็จะมีการวัดอุณหภูมิค่ะแล้วก็มีการซักประวัติค่ะว่าเป็นแบบเอ๊ะมีประวัติ close contact ไปเจอใครคนในครอบครัวมีใครเป็นโควิดมาก่อนหรือเปล่าค่ะก็จะมีทั้งจากคำถามของจากคุณพยาบาลที่ตรงหน้าเคาน์เตอร์หรือบางทีก็จะมีผ่านแอปพลิเคชัน
อืม ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นขั้นตอนเหมือนกับคนปกติทั่วๆไปนี่แหละใช่ไหมคะ คราวนี้กลับมาที่คนป่วยหรือ
ใช่
หรือ เอ่อ คุณแม่ที่ตั้งครรภ์ กลุ่มไหนที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นรุนแรงถ้าเกิดติดโควิดขึ้นมาคะ
ค่ะก็อายุเกินสามสิบห้าปีนะคะมีโรคประจำตัวค่ะเช่นความดันโลหิตสูงเนาะเบาหวานก่อนการตั้งครรภ์ค่ะโรค
ค่ะ
เอส แอล อี หรือโรคอื่นๆค่ะแล้วก็มีน้ำหนักที่ดัชนีมวลกายที่สูงค่ะก็คือมีภาวะอ้วนก็คือดัชนีมวลกายมากกว่าสามสิบค่ะก็จะเพิ่มความเสี่ยงมากขึ้น
อืม จริงๆแล้วก็คือเหมือนกับคนทั่วๆไปนั่นแหละใช่ไหมคะที่เราเราเห็นกันด้วยเหมือนกันว่าคนที่จะจะติดโควิดได้ก็ต้อง ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษก็คือคนอ้วนนะคะคนน้ำหนักเกินหรืออะไรแบบนี้คนท้องก็เหมือนกันถ้าเกิดคุณมีปัจจัยเหล่านี้ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษคราวนี้มาถึงเรื่องของการฉีดวัคซีนอ่ะคุณหมอบอกแล้วว่าคนเป็นตั้งครรภ์เนี่ยฉีดวัคซีนได้เลยปกติไม่มีปัญหาเรื่องของการวัคซีนโควิดแล้วถ้าเกิดมีอาการข้างเคียงหรือแพ้วัคซีนขึ้นมาเนี่ยคุณหมอเคยเห็นไหมคะว่ามีแบบ
ใช่ค่ะ
คนท้องที่ฉีดวัคซีนโควิดแล้วมีอาการแพ้ในในรูปแบบต่างๆ
ส่วนใหญ่จะเป็นผลข้างเคียงจากวัคซีนมากกว่าค่ะ ซึ่งก็จะเจอได้ในคนที่ไม่ท้องเหมือนกัน
ค่ะ
อย่างเช่นมีไข้
อืม
คลื่นไส้อาเจียน
ค่ะ
ค่ะ มีง่วงนอนค่ะ อ่อนเพลีย ปวดบริเวณที่ฉีดค่ะ อันนี้คือเป็นอาการข้างเคียงที่เจอได้ไม่ว่าเราจะท้องหรือไม่ท้องก็ตามค่ะ
อืม ค่ะ
ส่วนภาวะที่บอกว่าแพ้เนี่ย ยังไม่เคยเจอกับตัวเองค่ะ แต่ว่าถามว่าเคยมีคนที่ฉีดแล้วแพ้ไหมก็
อืม
ก็เจอปะปลายค่ะ แต่ว่าน้อยน้อยมากก็คือตาม ตามข้อมูลเนี่ยไม่ได้ต่างกับคนที่ไม่ท้อง เพราะฉะนั้นคนท้องหรือไม่ท้องโอกาสที่จะแพ้วัคซีนหรือว่าผลข้างเคียงก็คือไม่ได้แตกต่างกัน
ค่ะ เนาะ เปอร์เซ็นต์ก็คล้ายๆกัน แล้วคุณแม่ที่อ่ะพอคลอดลูกออกมาแล้วนะคะ แล้วก็ฉีดวัคซีนเนี่ยให้นมบุตรได้ไหมคะคุณหมอ หรือว่าจะมันจะมีผลอะไรไหม
ให้ได้ค่ะ ให้นมบุตรได้ค่ะ
ให้ได้เป็นปกติเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ดูอยู่ไม่ต้องกังวลใจใครที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ เราอาจจะไม่ได้ติดโควิดก็ได้ แต่ถ้าสมมุติเกิดว่าอ่ะมีเหตุที่จะต้องติดโควิดขึ้นมาก็ไม่ต้องเครียดจนเกินไป ขอให้อยู่ในการควบคุมดูแลของคุณหมอนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าลูกเราจะมีปัญหาอะไรหรือไม่ปลอดภัยยังไงเนี่ยโอเคนะแล้วคุณหมอเอาอยู่อยู่แล้ว แล้วเราก็ดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะคะ
ค่ะ แต่จริงๆก็ต้องบอกว่าพอเราติดโควิดนะคะ ก็นอกจากต้องมาดูว่าเอ๊ะคุณแม่เนี่ยจะมีภาวะที่ผิดปกติเพิ่มขึ้นไหมค่ะ อย่างลูกเนี่ยเราก็ต้องมาดูด้วยเหมือนกัน
ค่ะ อืม
เพราะว่าอย่างเช่นบางทีเราก็จะเพิ่มความเสี่ยงว่าลูกอาจจะคลอดก่อนกำหนด เพราะอย่างเช่นคุณแม่ถ้าเป็นโควิดมีไข้ ไข้ก็จะกระตุ้นให้มีท้องแข็งได้ ภาวะน้ำเดินได้ค่ะ
อ๋อ
หรือว่าบางทีเนี่ยก็จะทำให้รกเสื่อมตัวเล็กได้
อ๋อ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องสังเกตการณ์สังเกตตัวเองไว้ด้วย
ค่ะก็ต้อง ใช่ค่ะ
นะคะ
โอกาสที่ลูกเขาจะเสียชีวิตในครรภ์เนี่ยก็คือเจอได้บ้างค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องนับลูกดิ้น ก็คือยังต้องแบบดูแลสุขภาพให้ให้แบบเต็มที่เหมือนเดิม
ก็คือทำตัวให้เหมือนเดิมนั่นแหละ ซึ่งจริงๆแล้วเอ่อทางรามาธิบดีก็มีรับคนไข้ทั้งเอ่อตั้งครรภ์ติดโควิดแล้วก็ดูแลให้ได้อย่างดีใช่ไหมคะ มีมีมาเยอะไหมคะคุณหมอ
มี มีมาเรื่อยๆค่ะ ก็มีทั้งที่ติดแล้วหายแล้ว หรือว่าติดแล้วก็รักษาค่ะ
ค่ะ
ก็มีเหมือนกัน
แล้วก็มีติดแล้วแล้วหายแล้วแล้วก็ค่อยตั้งครรภ์
อ่าก็มี
อันนั้นก็ไม่เป็นไร
ก็ไม่เป็นไรค่ะ
เนาะทางโรงพยาบาลรามาธิบดีเนี่ยมีทีมแพทย์ที่เชี่ยวชาญชำนาญการเป็นเยอะแยะมากมายในทุกๆด้านในทุกๆสาขา แล้วก็รวมไปถึงพยาบาลอีกเหมือนกันพยาบาลนี่ก็คือโอ้โหเรียกได้ว่าประสบการณ์เกินกว่า ยี่สิบ ปีกันทั้งนั้นเลย แล้วก็อุปกรณ์การแพทย์หรือห้องใดๆต่างๆทุกอย่างเนี่ยเราก็เตรียมความพร้อมไว้หมดรองรับได้อย่างดี เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อาจจะยังไม่ได้ฝากครรภ์หรือกำลังคิดว่าอยากจะย้ายที่มาฝากครรภ์กับรามาธิบดีก็ยินดีต้อนรับ นะคะดูแลได้ค่ะค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์แพทย์หญิงวิรดาดุลยพัฒน์สาขาวิชาเวชศาสตร์มารดาและทารกปริกำเนิดภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยานะคะที่มาให้ข้อมูลมากมายเลยทีเดียวค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เวลาหมดลงแล้วนะคะเราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะอย่าลืมติดตามนะคะว่า อี พี ต่อไปเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องอะไรกันบ้างแล้วก็หัวข้ออะไรค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ